ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map AllStar Tower Defense นะครับ วันนี้ผมก็จะมาลงอินด้วยทีมสุดยอด damage พันล้านนะครับ ก็จะมีลูฟี่เจ็ดดาว โกโจ พุชชี่ แล้วก็คาตาคุริ แล้วก็ตัว buff ตัวตังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยว่าจะเป็นยังไง Let's go เปิดมาก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเออขอวางตัวตังแล้วก็ผมก็จะปั๊มตังยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีก็น่าจะอัพตัวตังตันครบทุกตัวนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต timelapse เลยละกัน ป้าย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้อัพตัวตังครบหมดทุกตัวแล้ว เดี๋ยวผมจะมาบอกตำแหน่งวางตัวกันเลย เดี๋ยวผมจะวางโกโจไว้ที่เดิมเลยนะครับ ก็คือตรงนี้หรือสี่ตัว แล้วก็วางลูฟี่ไว้สักประมาณตรงนี้แล้วกันนะ แล้วก็คาตาคุริก็เหมือนเดิมนะครับ วาง slow แบบทั่วไปเลย เดี๋ยวผมจะวางแบบหลักสูตรพี่ผม แต่ผมจำไม่ได้ว่าพี่ผมเขาวางยังไงนะ เขาน่าจะวางแบบนี้ชิดๆไปเลย แต่ก็ต้องระวังตัวข้างหลังหลุดด้วยนะ เพราะมันอาจจะมีตัวโคลนนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวโคลนและเออมันหลุดแล้วแบบแล้วเราไม่มี slow ก็คือบ้านแตกจบ ระหว่างนี้ผมก็จะขออัพตัวยาวๆเลยนะครับ คลิปลงอินส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่า เพราะมันค่อนข้างที่จะมันมันยาวๆ โอ้โห แล้วผมเปิดเสียงสุดเลย ขออภัยด้วยครับ เสียงเสียงมันน่าจะดังผมขอโทษที ผมผมลืมสังเกตไง เดี๋ยวผมก็จะขอ timelapse ต่อเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรมากนะ เพราะว่าพวกคลิปลงอินเนี่ยมันมันใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราพูดเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะ มันจะยืด
A few moments later.
โอเค ตอนนี้ก็ wave เก้าสิบเอ็ด แล้วนะครับ ตอนนี้มอนก็เริ่มหลุดแล้ว ผมก็ได้ทำ auto หยุดเวลาเป็นที่เรียบร้อย ที่เหลือผมก็จะรอกดพุชชี่แล้วก็รอกดลูฟี่นะครับ
Okay.
ผมผมจะกดพุชชี่ก่อน แล้วก็ค่อยไปกด เอ๊ะ ถ้าผมกด เออ เดี๋ยวผมกดลูฟี่ก่อนดีกว่า แล้วก็ค่อยกดพุชชี่นะครับ แล้วก็มากดโกโจต่อ แล้วก็มากดลูฟี่ skill กันบ้าน นี่ genius จัด สักพัก skill ซ้อนกันนี่ไม่ใช่นะ ตอนนี้มอนเริ่มหลุด แต่ว่ามันอาจจะไม่น่า แต่สำหรับผมว่าผมว่ามันไม่น่าจะตึงเท่าไอ้พวกตัวที่มันตี เอ โอ อี นะครับ แต่ว่าลูฟี่มันตึงที่ skill เนี่ยเห็นไหมพอเราแบบพอเราไม่ได้เอาไอ้พวกตัวที่มันตี เอ โอ อี มานะ มันก็จะมันก็จะหลุดนิดนึง หลุดแหละ แต่ว่ากัดโดน nerf นะ damage เออตอน buff เหลือแค่ เท่าที่ผมจำได้ก็น่าจะยี่สิบกว่าล้านนะครับ ตอนนี้มอนหลุดหลุดจัดจัดแต่ลูฟี่ผม damage แรงแหละ ไม่น่าจะหลุดไวขนาดนั้น ตีสี่วิเองนะพุชชี่ ตอนนี้ damage ผมก็อยู่ที่หนึ่งร้อยกว่า B นะ
โอเค
ก็เยอะแหละ ขนาดมันยังไม่ได้กด ขนาดผมไม่ได้กด skill โอ้โหมอนหลุด หลุดหนักมาก แต่ผมว่าลูฟี่ผมเอาอยู่ wave เก้าเก้าแล้วจะหนึ่งร้อยละ
Easy.
ไม่รู้เหมือนกันว่า อี พี จะถึงหนึ่งพัน B ไหม แต่ผมว่าน่าจะถึงแหละ แต่ว่ามอนมันหลุดไวมากๆ ไม่เหมือนพวกตัวที่มันตี เอ โอ อี นะครับ เพราะนั้นมันตีทั้งวงไง แล้วมอนแล้วมอนมันแบบไม่ค่อยหลุด เซตนี้ผมก็ยังไม่เคยเอาไปลองลงเลยนะครับ อันนี้เอามาลงครั้งแรกเลยนะ
Nope.
ถ้าใครมีเซตอะไรแนะนำเกี่ยวกับตัวลูฟี่ก็สามารถบอกกันได้ เพราะผมเพิ่งได้มา ผมอาจจะไม่ค่อยรู้วิธีการเล่นเยอะ จริงๆแล้วผม ผมอยากได้นานแล้วแหละ แต่ว่ามันเพิ่งมาออก อยากได้ตั้งแต่มันมาแรกๆ แต่ว่าดวงมันเพิ่งมาไง อุ้ยตัวโคน โอเค เดี๋ยวผมก็รอกดลูฟี่เลยละกัน เรากดสักประมาณตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ก็ได้มั้ง อู้แต่มอนก็เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเอฟเฟกต์ให้ เอ้ย มีมอนหลุด มอนหลุด โอ้โห เกือบ เกือบไม่ทัน อุ้ยไอ้นี่ก็หลุด ไอ้นี่ก็หลุด อุ้ยไอ้นี่ก็หลุด อืม เสียวจัด อ่ะไอ้นี่ก็หลุด เดี๋ยวผมจะกดภายในสาม สอง หนึ่ง ดู damage ผมนะ ฟึบ ฮะ เกิดอะไรขึ้นนะ เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ ฮะ มันใช้ยังไงผมไม่รู้อะ วัดไม่มี damage อีกแล้ว เกิดอะไรขึ้น ฮะ โอ้แล้วผมอุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตารอ จบเลย ไม่เป็นไร เรายังมีไม้สอง reset จักรวาลเลยละกัน เออ ผมลืมกดโกโจก่อนผมพลาดละ อืม กดเรียบร้อย อูหายเกือบยก map โอ้โห แล้วจบเลยอุ้ยผม ตอนนี้ ตอนนี้ผมเล่นพลาดหนักมาก ทำไมผมกด skill ลูฟี่ไม่ได้อะอันนี้ผมไม่รู้ผมขอโทษด้วย เพราะผมเพิ่งเอามาเล่นครั้งแรกนะ ผมแบบผมไม่ได้ดู เกิดอะไรขึ้นกับลูฟี่ผม โหโกโจวิ่งไวจัด อือหือ ผมเปิดคูณสามได้ละ โอ้ย แต่ผมมี skill กันบ้านลูฟี่อยู่ น่าจะไปได้ไกลแหละ มั้ง แต่ลูฟี่ผม skill มันใช้ยังไงอะ skill ไอ้ระเบิดทั้ง map อะ ลดเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าผมต้องเปิด cutscene ลองเปิด cutscene ดูแล้วกัน ผมว่าลูฟี่ skill มันน่าจะ cooldown ทันนะ เพราะมัน cooldown ค่อนข้างไว อัพ เดี๋ยวผมวางอันนี้หน่อยแล้วกัน คาตาคุริ มันหลุด ตอนนี้ ตอนนี้ผมพลาดจัดๆเลย ผมอาจจะใช้ไม่เป็นแหละ เอ้ยแต่ผมว่ามันน่าจะ cooldown ทันอยู่นะครับ โอ้โห แล้วก็วิ่งเร็วจัด slow นี่ slow ของผมนี่ทำงานแทบไม่ทัน เอ้ยแต่ damage ก็เยอะเอาเรื่องอยู่นะ ผมจะแตกแล้วว่าจะแตกแล้วว่าจะแตกแล้ว ผมรอกดเลย รีบๆสิรีบๆสิ สามสองหนึ่งเรียบร้อย ผมกดแล้ว ปึ๊บ อ่า นี่ลูฟี่ผมทำงาน มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วย นี่ cutscene อย่างเท่ อุ้ย แล้วไงต่อเฮ้ย skill ลูฟี่ผมจะ cooldown ทำไม ทำไม skill มันดู cooldown นานกว่าเดิมอะ โอ้โห ผมพลาดจัดๆเลยทุกคน ผมไม่รู้วิธีใช้งานของลูฟี่อ่ะ ผมไม่เคย ผม ผมไม่เคยเอามาเล่นนั่นแหละลูฟี่ ผมเคยเอามาเล่นแต่ อี พี ที่ผมเอาไปลงทีมวันพีซนะ skill มันไม่มี damage เหรอ เฮ้ย what the fuck อุ้ยแต่ wave ก็มาได้ไกลอยู่นะครับ wave ตั้งหนึ่งร้อยสิบห้า เหมือนผมเอาโกโจมาลงอยู่ตัวเดียวอะ โอ้โห แตกแล้ว อืม ปล่อยให้ ปล่อยให้มัน ปล่อยมันไป โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครรู้ว่าลูฟี่เนี่ย skill มัน skill ไอ skill สีเหลืองๆอ่ะมันใช้ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ผมไม่รู้จริงๆ Enjoy ครับผม